ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองแหมหน้าดำจริงๆ <laughs> วันนี้วันที่เราพบกันนะก็จะตรงกับวันพฤหัสที่ 10 พฤศจิกายน พศ 2565 นั่นเอง ซึ่งมีปล่อย FC จากฝรั่งเศส 1 คันนะครับ ก็ของคุณสุวรรณีระดาดาษอันที่จริงเป็นพี่ของเป็นพี่ต่ายนั่นแหละแต่ว่าเป็นพี่เดือนนะเขาเกิดลูกค้าเกิดกุมภานะครับ เราเกิดสิงหา นะครับ ก็ เรียกพี่แล้วก็ถือว่าให้เกียรติลูกค้า เรียกคุณก็ได้ <laughs> สุภาพสตรีไม่ชอบให้เรียกพี่ <laughs> และทีนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พี่ต่ายก็อยู่โชว์รูมอีกหนึ่งวันนะ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปส่งรถFC ที่จังหวัดชลบุรีนั่นเอง ก็จะมีทีมงานไปก็จะมี พี่ต่ายมีน้องแคทมีพี่ไก่นะไก่ Channel กระตากไก่กระตาก Channel ช่องของเขา ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าของ คุณสุวรรณีระดาดาษนะครับเขาออกไปรุ่นไหนกันไปดูกัน แล้วจะกลับฝรั่งเศสด้วยนะ <laughs> รถมาทันพอดี <laughs> นี่แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่ของคุณสุวรรณีระดาดาษ FC จากฝรั่งเศสเลือกใช้นะครับอันที่จริงลูกค้าเลือกอีกรุ่นหนึ่งนะแต่ว่ารถมาไม่ทันลูกค้าก็เลยเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้ก็ได้นะครับโดยรถที่ลูกค้าเปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z เกียร์ธรรมดานะครับเป็นสีดำเหมือนเดิมได้สีเดิมนะราคาปัจจุบันของมันเนี่ยอยู่ที่ 97,000 บาทนั่นเอง การที่เปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้นะครับข้อดีของเขานะก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ซึ่งตัวเดิมก็ได้ไม่เป็นไรนะครับกระจังหน้าก็ยังเหมือนกันเอาจริงๆเฉลยก็ได้แต่ว่าลูกค้าเลือกเป็นเจ้าตัว LDA นั่นเองเปลี่ยนมาเป็นตัว Z ปุ๊บนะครับราคาเพิ่มก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าได้ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟตัดหมอกที่เป็นหลอด LED ส่วนระบบความปลอดภัยเนี่ยก็ต้องถือว่าราคาที่เพิ่มมาเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับระบบตัดกำลังของเครื่องยนต์ตัวนู้นก็มีนะครับตัวนี้ก็มีแต่ว่าการที่ตัว Z มันได้เพิ่มมาก็จะเป็นเจ้าตัว Max ขนาด 18 นิ้วนะครับแล้วก็ตัวระบบเบรก ABS ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันเห็นไหมล่ะการที่เปลี่ยนมาเป็นตัวเกรด Z เนี่ยโอ้ถูกต้องแล้วนะครับเพิ่มเงินแต่ว่าออปชันตัวอื่นก็เพิ่มมาด้วยรุ่นนี้นะ เขาจะมาพร้อมกับฐานล้อที่กว้างให้การยึดเกาะถนนและการทรงตัวที่เป็นเยี่ยมและที่สำคัญนะครับเติมเต็มความสปอร์ตสุดๆก็คือเจ้าตัวล้อ Max Line Sport ขนาด 18 นิ้วนั่นเองจับคู่กับเจ้ายาง Bridgestone นะครับยางตัวนี้ก็ถือว่าเป็นยางที่ยอดนิยมมากๆเลยทีเดียวโดยเบอร์ยางที่ให้มาเนี่ย Isuzu ของเรานะครับให้เบอร์ที่ใหญ่มามากๆเลยเป็นเจ้าตัวยาง 265 60 18 Max นะครับเป็นเจ้าตัวแม็กลายก้างปลานั่นเองเป็นสีบรอนซ์นะครับพร้อมกับน็อตล้อทั้งหมด 6 ตัว แข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็เวลาเบรกเนี่ยนอกจากมี ABS แล้วใช่ไหมครับที่เราเห็นตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเจ้าตัวจานเบรกหรือว่าดิสเบรกนั่นเองมันมีขนาดที่ใหญ่นะครับจับคู่กับเจ้าตัวคาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่นะครับเวลาที่หยุดเนี่ยมันช่วยให้หยุดได้อย่างมั่นใจ แล้วก็มีความปลอดภัยนั่นเอง ระบบการสะเทือนของเขานะครับมันมาพร้อมกับเจ้าตัวอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมคอยสปริงเสริมด้วยเจ้าโช้คอัพแก๊สแล้วมันมีเหล็กกันโคลงให้ด้วยนะครับตัวนี้มันจึงทำให้รถมีการทรงตัวที่ดีนั่นเอง บันไดข้างตัวนี้นะครับเราก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับมันมีมาให้จากโรงงานเลยกระจกมองข้างจากรุ่นเดิมนะครับที่ลูกค้าเลือกใช้เนี่ยมันจะต้องพับมือแต่ว่าตัวนี้จะต้องพับด้วยไฟฟ้าเท่านั้นเองเพิ่มความสะดวกสบายเข้าไปอีกสัญลักษณ์ของความเป็นขับเคลื่อน2ล้อยกสูงก็จะเป็นเจ้าตัว Highlander นั่นเองนะครับใบปัดน้ำฝนตัวนี้เป็นแบบ built-in นะครับต้องบอกว่าของมันเนี่ยปัดได้เงียบแล้วก็สะอาดจริงๆเลยนะครับตัวนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยเสาอากาศออกแบบให้มีความสั้นนะครับรับสัญญาณได้ดีเลยทีเดียวกันศาสตร์เนี่ยโอ้โหรถสีดำกันศาสตร์สีดำรถสีดำต้องบอกเลยนะว่าโอ้มันเจียดจะหนับจริงๆเลยเวลาที่มันล้างเนี่ยมันเงาจริงๆแล้วเมื่อกี้ตอนที่มันโดนแดดออกประกายเฮ้ยเราคิดว่ามันเป็นเจ้าตัวสีน้ำเงินของมิวใหม่ตกใจหมดเลยนะครับคิดว่าสั่งสีผิดให้ลูกค้าอันนี้ก็จะเป็นกันศาสตร์ของเขาแล้วรุ่นเกรด Z นะครับมันมีเจ้าตัวสัญญาณกันขโมยมาให้ด้วยเรียกได้ว่าเมื่อคุณล็อกประตูด้วยรีโมทแต่ว่าคุณไม่ได้ปลดล็อกประตูด้วยรีโมทเนี่ย พูดง่ายๆคือไขประตูหรือว่างัดนั่นแหละมันก็จะร้องทันทีเลยมือเปิดของมันเนี่ยเป็นสีดำนะครับแล้วก็จานรองมือเปิดติดตั้งให้เรียบร้อยกระบะ liner นะครับ FC หลายๆท่านถามว่ามันมีแถมให้หรือไม่อย่างไรก็ต้องบอกว่ากระบะ liner นะครับมีติดตั้งให้นะแล้วก็รถที่เราเห็นไปเนี่ยมันบางคันไม่มีเพราะมันเป็นรถใหม่ที่ยังไม่ได้แต่งนั่นเองนะครับกระบะมีขนาดที่ใหญ่นะครับเวลาที่บรรทุกสิ่งของเนี่ยก็ถือว่าทำได้เยอะอันนี้ก็จะกลับฝรั่งเศสนะครับกระเป๋าเดินทางก็กี่ใบก็บรรทุกไปเลยนะสบายๆนะครับสติ๊กเกอร์มหามงคลไล่ฝ้ากระจกด้านหลังนี่แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่3ตัวนี้ออกแบบให้อยู่บนหลังคานะเวลาที่มองมันเห็นได้จากระยะไกลมันเป็นในเชิงป้องกันนั่นเองเมื่อเขาเห็นเรานะครับแต่ไกลว่าเบรกแล้วเนี่ยคันหลังก็จะได้เบรกตามตัวล้อแม็กซ์ด้านหลังนะครับมันก็จะเหมือนกันกับเจ้าตัวด้านหน้าทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นตัวยางนะครับหรือว่าจะเป็น เบอร์ยางนะครับมันก็จะใช้ขนาดเดียวกันแต่ว่าที่มันแตกต่างกันเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวเบรกด้านหน้ามันใช้ตัวดิสเบรกด้านหลังก็จะเป็นตัวดรัมเบรกนั่นเองแล้วตัวนี้นะครับมันมาพร้อมกับเจ้าตัวเชสซีที่มีขนาดที่ใหญ่มีความแข็งแรงทนทานแม่คันนี้เพิ่งประกอบเสร็จจากโรงงานใหม่ๆแล้วนะเนี่ยสะอาดจริงๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมันมาพร้อมกับเจ้าตัวแหนบเหนือเพลานะแหนบเหนือเพลาการที่มันวางแหนบไว้เหนือเพลาแบบนี้นะครับมันทำให้ตัวรถสูงขึ้นนะครับเวลาเจอทางต่างระดับโอกาสที่ท้องมันจะครูดไปกับถนนเนี่ยน้อยมากๆเลยทีเดียวจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับถือว่าสูงมากๆนะมันสูงถึง240เลยทีเดียวโอ้โห เรียกได้ว่าการที่มันจะขูดกับพื้นถนนเนี่ยโอกาสน้อยมากนะแล้วตัวยางอะไหล่นะครับก็มีมาให้ขนาด 18 นิ้วอันนี้เส้นสีนี้ยังใหม่กันอยู่เลยนะครับตัวกันชนท้ายไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเจ้าตัวเกรด Z ตัวนี้ก็มีมาให้ไฟท้ายนะครับมันใช้แบบ LED ทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟท้ายนั่นเองแล้วก็สัญลักษณ์ของความเป็นเกรด Z นะครับตัวนี้ ก็บ่งบอกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยเป็นตัวเกรด Z นะจะเทียบเท่ากับ ZP อยู่แล้วขาดตัว P ไปตัวเดียว <laughs> มันก็จะบอกประมาณนี้มือจับเป็นโครเมียมนะครับให้ความสวยงามหรูหราแล้วก็มีเจ้าตัวกล้องมองหลังเป็นแบบ built-in เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายให้เราเวลาที่เราต้องถอยจอดหรือว่าต้องถอยเข้าในที่แคบนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นภายนอกทั้งหมดของเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z แหมก็ถือว่าเป็นรุ่นเปิดคลิปเลยนะครับของวันนี้เอาเดี๋ยวเราไปดูภายในกันไปแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้พี่ต่ายจะพาพวกเราเข้าไปดูภายในนะครับเริ่มจากเจ้าตัวประตูด้านหลังก่อนละกันนะครับแผงประตูของตัวเกรด Z เนี่ยของ 2023 เนี่ยก็ยังคงความสปอร์ตตามแบบฉบับของ 2022 พูดง่ายๆมันยังเหมือนเดิมนะครับสปอร์ตเหมือนเดิมก็บุนุ่มด้วยหนังแล้วก็เดินด้วยด้ายสีเทานั่นเองด้านบน 2 เส้นด้านล่าง 1 เส้นนะครับมาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าสีดำเงาที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรก็มีมาให้เช่นเดียวกันลำโพงขนาดใหญ่นะครับด้านข้างประตูต้องบอกว่าระบบความบันเทิงตัวนี้ให้เสียงที่สมจริงมากๆเลยตัวยางปูพื้นตัวนี้เป็นชุดแท้จากตรีเพชรนะครับเขาก็จะมีโลโก้ให้ด้วยโดยยางด้านข้างของมันเนี่ยก็จะมีขอบด้านยางขอบยางนะครับเพื่อดักเศษฝุ่นเศษผงนะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะมีการเปื้อนให้ด้วยเกรด Z นะครับมันจะมีเจ้าตัวแอร์อุ้ยคุ้มมากๆนะมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับช่วยให้ผู้โดยสารเนี่ยเย็นสบายนั่นเองแล้วก็ตัวนี้เจ้าตัว USB นะครับมันจะ ช่วยให้เราไม่พลาดการติดต่อสื่อสารเวลาที่เราต้องการใช้ระบบการสื่อสารต่างๆแล้วแบตเตอรี่มันจะหมดนะอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวที่แขวนสัมภาระรับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง4กิโลกรัมเวลาที่จะเข้ามาภายในห้องโดยสารเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้ง่ายโดยนะครับเหยียบบันไดข้างแล้วก็จับเจ้าตัวมือจับที่อยู่ตรงเสากลางนี่ซะนะครับก็ช่วยให้ผู้โดยสารเข้ามาได้แบบง่ายดายเลยทีเดียวแล้วก็เวลานั่งไปเบื่อๆเซ็งๆก็โหนมือจับตรงประตูได้โหนมือจับตรงหลังคาเล่นก็ได้นะครับลดการเมื่อยแล้วก็ มาพูดเอาจริงแล้วคือมันช่วยให้เราเข้ามาในห้องโดยสารได้ง่ายๆนั่นแหละบางคนก็เวลาจะขึ้นจะลงก็จับกันไปนะมันมีประโยชน์อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวลำโพง surround sound นะครับให้เสียงที่สมจริงเนาะแล้วก็ตัวไฟส่องสว่างของมันเนี่ยมา 2 จุดนะครับตรงกลางแล้วก็ด้านหน้านั่นเองแล้วทีนี้พอตัดมาภายในห้องโดยสารนะครับถึงมันเป็นตอนที่2นะมันก็ออกแบบให้มีความกว้างนะครับเรียกได้ว่ารถเก๋งขนาดใหญ่เนี่ยมันไม่แพ้แน่นอนแล้วตัวเบาะของมันเนี่ยให้ความหรูหรานะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวเบาะนั่งทรงสปอร์ตนะครับหมอนรองศีรษะอันนี้มีมาให้ทั้ง3ที่นั่งเลยแล้วก็เข็มขัดนิรภัยเนี่ยมันมีมาให้3จุดแต่บอกก่อนนะว่าเข็มขัดจะคาดหรือไม่คาดเจ้าตัวเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะให้ก็เรียกว่ามันสามารถถอดได้แหละพอถอดปุ๊บให้เราเสียบไว้คืนนะครับเพราะว่ามันจะทำหน้าที่ในการ หลังเจ้าตัวเข็มขัดนะครับเข็มขัดตัวเนี้ยไม่ให้มาห้อยอยู่ตรงประตูนะครับเวลาที่เราปิดนะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ดูให้ดีเนี่ยปิดประตูมันจะดันเข้าไปตรงนี้เพราะฉะนั้น ให้ทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับก็คือใส่ตัวสายรัดมันซะนะจะได้ไม่โดนประตูนั่นเองอันนี้ก็เป็นทริคที่แนะนำเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ตัวประตูด้านหน้าของเขานะครับมีการบุนุ่มมาให้สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นสีดำแล้วที่สำคัญนะครับตัวพับกระจกมองข้างตัวนี้นะครับเวลาที่เราจะพับเราต้องกดฝั่งซ้ายนะแล้วก็จะให้มันอ้าออกเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูแล้วกันให้มันอ้าออกเราก็กดฝั่งขวามันก็อ้าออกแล้วนั่นเองแล้วทีนี้นะครับตัวเบาะของเขานะครับตัวนี้มาพร้อมกับเบาะนั่งทรงสปอร์ตนะครับทั้งฝั่งของผู้โดยสารและก็ฝั่งของผู้ขับขี่นะเรียกได้ว่าน่านั่งมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะมีเจ้าตัวเทคโนโลยี Coolmax ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยลดการสะสมความร้อนนะครับเวลาที่เราต้องจอดตากแดดหรือว่าต้องนั่งภายในรถเป็นเวลานานๆนั่นเองเจ้าตัวเกรด Z ตัวนี้นะครับสามารถปรับระดับสูงต่ำได้เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้มันทำให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่เป็นอย่างมากเลยเจ้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับกุญแจรีโมทที่มีสัญญาณการขโมยแล้วก็ตัวป้องกันการสตาร์ทด้วยกุญแจปลอมหรือว่าหลายๆท่านก็จะเรียกว่าเจ้า Immobilizer นั่นเองมือจับนะครับตรงเสาประตูด้านข้างก็มีไหมตอนนี้พี่ต่ายก็ลองใช้ดูเนี่ยจับตัวนี้แล้วก็ เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารนั่นเองแม่ใครสตาร์ทฮาร์เลย์เสียงดังจริงๆเลยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าใช่ฮาร์เลย์เขาหรือเปล่านะครับแต่ว่าของเซลต้นก็มีนะโอ้โหน่าขับมากๆไงตัวนี้นะครับมันเกี่ยวอะไรกันวะ <laughs> เอามาดูเรื่องรถเรากันต่อนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับหุ้มด้วยหนังมีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยตรงนี้แล้วก็ฝั่งขวานะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cruise Control นะ Cruise Control เจ้าตัวที่มี Adaptive หรือว่าความเร็วแปรผันจะเป็นในตัวของเจ้าตัวเกรด M เท่านั้นนะครับแล้วก็ตัว Mild นะคือเราตั้งความเร็วไว้เท่าไหร่มันจะวิ่งไปเท่านั้นแล้วทีนี้เมื่อรถคันหน้าลดความเร็วมันจะลดด้วยมีไปแข่งขันทักษะเขาถามทีมงานเรานะว่าถ้าสมมติเราตั้ง80เนี่ยรถคันหน้าวิ่ง100คันของเราจะ วิ่งตามไหมนะครับทีมงานเราตอบอย่างมั่นใจนะว่าวิ่งตามเจริญ <laughs> เราจะตั้งทำไมวะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมาตรวัดแบบ Super Vision นะครับก็คือออกแบบให้อ่านค่าง่ายนะครับสัญญาณไฟต่างๆมีความชัดเจนแล้วก็ปรับระดับแสงได้ด้วยนั่นเองแล้วก็ตัวนี้ ตัวบริเวณคอนโซลด้านหน้าออกแบบให้มีความล้ำสมัยนะครับบุด้วยหนังเดินด้วยด้ายสีเทาแล้วก็ความบันเทิงเนี่ยจอ 7 นิ้วมีมาให้กล้องมองหลังมีมาให้นะครับรองรับสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นตระกูล Android หรือว่าตระกูล iOS นะครับตัวแอร์ของเขาออกแบบให้มีความหรูหรานะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันง่ายๆในการใช้งานที่สำคัญนะครับมันมีตัวกรองฝุ่น PM 2.5 นะมันช่วยให้เขาเรียกว่ามีความปลอดภัยเวลาที่นั่งรถในรถอีซูนะเรียกว่าหายใจนี่หายใจเต็มปอดเลยแหละไม่มีฝุ่นเข้ามานะตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวเกียร์โดยมีให้เลือกทั้งเกียร์ออโต้และก็เกียร์ธรรมดานะครับแต่ว่าตัวนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวเกียร์ธรรมดาที่หัวเนี่ยมันเคลือบอะคริลิกนะครับด้านข้างเนี่ยมันจะหุ้มด้วยหนังพร้อมแผนผังของตำแหน่งเกียร์ที่ช่วยให้เราเข้าเกียร์ได้ง่ายและก็แม่นยำนั่นเองอันนี้ก็เป็นตัวที่ หุ้มหนังนะฐานเกียร์มันจะหุ้มหนังตรงนี้แล้วก็มีตัว สีเทาดำไม่ใช่สีเทาดิสีดำ piano black ก็จะอยู่ตรงนี้ถ้าสีเทามันก็อยู่ตรงนี้ไม่ผิดหรอกแล้วก็ด้านข้างตรงนี้มันก็จะมีการบุนุ่มให้ด้วยนะครับแล้วตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยหลายๆท่านถามมาว่าเจ้าตัวเกรด Z เนี่ยมันมีเครื่องยนต์ 3,000 หรือไม่นะครับมันจะมีในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นเครื่อง 1,900 ซีซีบางคนถามว่าทำไมเครื่องเล็กจังเอ๊ะก็มันเล็กก็ไม่เห็นเป็นไรนี่มันก็มีเทคโนโลยีในการออกแบบของมันนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงทนทานนะครับหรือแม้แต่แรงม้าเนี่ยมันก็สามารถทำได้ถึง 150 แรงม้าโดยที่ไม่ต้องเค้นกันเลยทีเดียวแรงบิดนะครับมันก็สูงถึง 350 นิวตันเมตรเรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานของเราแน่นอนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวประมาณสัก7 โมงแล้วที่พี่ต่ายต้องเอารถลูกค้าไปเตรียมต่อนะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ